สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาอยู่บริเวณแถวๆชุมชนบอนไก่ ซอยปลูกจิต ก็จะพามาชมนะครับความคืบหน้าของอุโมงค์ทางลอด วันแบงค็อกนะครับ โดยอุโมงค์นี้ตั้งอยู่ด้านหลังโครงการ วันแบงค็อก โดยจะไปเชื่อมทางด่วนเฉลิมมหานครเพื่อลดปัญหาการจราจร ความคืบหน้าตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ล่าสุดก็มีการลาดยางพื้นผิวจราจร ในส่วนของงานโยธานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว กำลังอยู่ในช่วงเก็บรายละเอียดงาน ด้านข้างของอุโมงค์ โครงการ วันแบงค็อกนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ อยู่ในทำเลใจกลางเมือง ซึ่งมีปัญหาที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ ก็คือเรื่องการจราจรที่ติดขัดค่อนข้างมาก จึงทำให้ทางกลุ่ม ทีซีซี ต้องมีการลงทุนนะครับ ก่อสร้างทางเชื่อมเข้ากับโครงการ วันแบงค็อก เพื่อบรรเทาปัญหาการจราจรโดยรอบโครงการ วันแบงค็อก ล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการก่อสร้างทางเชื่อมกับทางด่วนเฉลิมมหานคร เพื่อลดปัญหาการจราจรโดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นย่านถนนพระรามสี่ ถนนวิทยุ โดยก่อสร้างเป็นทางเชื่อมรูปแบบถนนระดับดิน ขนาดสองช่องจราจร มีจุดเริ่มต้นบริเวณถนนวิทยุ มุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ลอดใต้ถนนปลูกจิต สร้างเป็นอุโมงค์ทางลอดขนาดสองช่องจราจร แล้วก็ไปเชื่อมกับทางด่วนเฉลิมพระนคร และจะมีการสร้างด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับ ขนาดสี่ช่อง และอาคารด่าน บริเวณใกล้กับทางด่วนเฉลิมพระนคร และก็ยังมีการปรับปรุง ถนนเดิมของสำนักงานทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตร เพื่อความสะดวกสำหรับผู้ใช้ทางด่วนนะครับ ไม่ต้องอ้อมไปด้านถนนพระรามที่สี่ โดยการจะเก็บค่าผ่านทางนะครับ ก็จะเก็บในอัตราปกติก็คือ ห้าสิบบาท ขณะนี้งานก่อสร้างใกล้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการลาดยางนะครับ แล้วก็เตรียมตีเส้นจราจร ติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง ก็จะมีงานเก็บรายละเอียดด้านข้างของช่องจราจรอีกเล็กน้อย แล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ ตรงกลางก็จะเป็นในส่วนของอุโมงค์นะครับแล้วก็จะมีทางด้านข้างด้วยที่รับรถมาจากทางด่วนเฉลิมนคร แล้วก็รับรถมาจากถนนปลูกจิต ส่วนตรงกลางก็เป็นทางที่ลอดใต้ถนนปลูกจิตไป ก็จะมีในส่วนด้านข้างของ ช่องจราจรนะครับที่ต้องมีการตกแต่ง ก็จะเป็นทางระบายน้ำ ตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่ติดกับทางด่วนเฉลิมนครนะครับ ด้านขวาหน้ารถกระบะนะครับจะเป็นทางที่รับรถจากทางด่วนเฉลิมนคร แล้วเลยไปหน่อยนะครับก็จะเป็นด่าน ตรงนี้จะเป็นด่านเก็บค่าผ่านทางนะครับสี่ช่อง รับรถจากอุโมงค์นะครับแล้วก็รับรถจากถนนปลูกจิตเข้าทางด่วนพิเศษเฉลิมนครได้ ต่อไปรถที่อยู่บริเวณแถวถนนปลูกจิตนะครับถนนวิทยุก็มาใช้อุโมงค์ทางเชื่อมทางด่วนเฉลิมนครได้นะครับไม่ต้องไปอ้อมถนนพระรามสี่นะ วิ่งลัดมาจากถนนวิทยุได้เลย อีกไม่กี่วันนะครับก็คงมีการตีเส้นจราจร ตรงนี้ก็เป็นอาคารด่านนะครับซึ่งก่อสร้างเสร็จแล้ว ด้านขวาก็เป็นสวนป่านะครับเบญจกิติ แล้วก็บรรยากาศบนทางด่วนเฉลิมมหานคร คลิปนี้พาชมความคืบหน้าอุโมงค์ทางลอด วันแบงค็อกเชื่อมทางด่วนเฉลิมมหานครนะครับเพื่อลดปัญหาการจราจรโดยรอบถนนพระรามที่สี่ถนนวิทยุ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่ให้การสนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ